สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOMPORN ไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมายสำหรับทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ สาธุสาธุ วันนี้เรามาดู random กันนะคะ จะเป็นพลังงานของใครเอ่ยรับแต่พลังงานของตนเองนะคะ สิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจอย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ สบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะ ดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านนะคะ เจจะใช้ไพ่สองสำรับนะคะ จะดูพลังงานของใครเอ่ย ขอขอใบหนึ่งนะคะ โห เก้าเหรียญออกมาเลยนะคะ เกิดมารวยเกิดหรือมีโอกาสรวยได้นะคะ ตัวตนวันนี้นะคะ มีอำนาจทางทางการเงินมีความสุขในชีวิตแบบมั่นคงนะคะ เป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่โสดอ่าโสดค่อนข้างจะแต่งงานยากนะคะ ฐานะทางการเงินเข้มแข็งได้พักผ่อนใช้จ่ายอย่างมีความสุขนะคะ ตัวตนวันนี้นะคะคือไม่รู้พลังงานใครนะคะเก้าเหรียญออกมาเลย และเก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาลเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ไพ่ทาโร่ฉบับนี้ ใบแรกก็ดีมาดูพร้อมๆกันเดทอ๋ออ่ะขอดูเดทราศีพิจิกอืมเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็ลึกลับอยู่ในตัวอืมเดี๋ยวขอขออนุญาตเปิด The World อืมเก๋พอเข้าใจแล้วเก้าถ้วยแล้วก็หนึ่งถ้วยออกมาอือหือเดี๋ยวขอขออนุญาตนะคะ อัศวินเหรียญสามถ้วย โอเค The World แล้วก็เก้าดาบ อืม หก มีพลังงาน วันนี้พลังงานคนที่เงียบคนที่ ขาดการติดต่อกันนะคะ เนี่ยเงียบจริงๆนะคะใต้สำรับ ต่างคนต่างเงียบนะคะ เอ่อพลังงานของใครเอ่ย เดท อ่า ราศีพิจิกธาตุน้ำได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่นะคะการจบ สิ่งที่เป็นอยู่ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ อ๋อแสดงว่า มีพลังงานที่ว่าเงียบๆกันไปนะคะนิ่งกันไปต่างคนต่างนิ่งนะคะ รอรอดูเชิงกันอยู่นะคะนิ่งแบบว่าใครจะอดทนไหวอย่างนี้นะคะ <laughs> ไป พลังงานแต่เขาก็ พลังงานวันนี้ก็ คุณดิวกับคนที่ว่าค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะ ค่อนข้างจะมีเสน่ห์และลึกลับมั่นใจในตัวเองนะคะเป็นพ่อไม้แม่ไม้เลี้ยงเดี่ยวมานานแล้วนะคะ เดทคือเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะเขาบอกค่อนข้างจะเปิดใจยาก ที่เขานิ่งๆเชื่อไหมคะใจเขาไม่นิ่งนะคะ The World เขาคิดถึงคุณเขาแอบสืบแอบส่องรักคุณจนล้นใจนะคะยังยังกอด หึงหวงเกิดอาการหึงหวงเขารอคอยคุณ อ่า อยู่แบบทรมานนะคะแบบว่า อืม เป็นพ่อไม้แม่ไม้เลี้ยงเดี่ยวมานานแล้วก็ค่อนข้างจะเปิดใจยากแต่ถ้ารักใครรักจริงนะคะเดทจะ อยากจะจบปัญหาเก่าๆคาราคาซังเดิมๆจบเพื่อที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะเขาคิดแล้วนะคะ เขาไม่สามารถเอาคุณออกจาก ความรู้สึกได้นะคะ อัศวินเหรียญคือ มีมีประสบการณ์ อ่า ชอบการเดินทางแสวงหาพัฒนาตนเองอยู่เรื่อยๆนะคะ เขาเป็นคนเก่งฉลาดนะคะ สถานการณ์กำลังก้าวหน้าเป็นไปอย่างมั่นคงตามแผนที่เขาเตรียมไว้นะคะ มี เขาอยากจะปรับเปลี่ยน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาอยากทำอะไรสักอย่างที่แบบว่า เขาอึดอัดเครียดวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับค่อนข้างจะมีเสน่ห์ ราชินีพระจันทร์ ราชินีพระจันทร์บ่งบอกเขาว่า คุณกับเขาอาจจะ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความสัมพันธ์ที่แบบว่า ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความซับซ้อนในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ก็เหมือนพระจันทร์ที่ส่องสว่างและมืดลงในบางวันนะคะ เดทแล้วก็ขยาย อดีตที่ผ่านมานะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วก็เงียบๆกันไป ขาดการติดต่อสื่อสารกันนะคะ ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองนะคะ นั่งกอดโอบเก้าไม่เก้าถ้วย เขาค่อนข้างจะมีอีโก้ แล้วก็มีตัวตนของเขาเป็นแบบว่าเขามีดีนะคะ เป็น The World แล้วนะคะ เกิดมาสุขสบายอยู่แล้วนะคะ เขาเป็น The World เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ชอบทำบุญช่วยเหลือผู้คนนะคะ การศึกษาดีด้วยนะคะ The World นะคะ ศึกษาต่างประเทศมีพรสวรรค์ ในทุกด้านนะคะ ถ้า The World ออกมาแล้วก็มีสัมผัสที่หกได้นะคะ สัมผัสที่หกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เกี่ยวข้อง ราศี ราชินีแห่งพระจันทร์ สามถ้วยก็เอ่อ ชอบการเดินทางแสวงหาพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆนะคะ ตัวตนของเขาคือเก้าเหรียญ บ่งบอกว่าเกิดมารวยเขามีเพียบพร้อมอยู่แล้วนะคะ ค่อนข้างจะมีเสน่ห์แล้วก็ลึกลับนะคะ มีเสน่ห์อารมณ์แปรปรวนอ่อนไหวง่ายแบบศิลปินนะคะ จินตนาการสูง เพ้อฝันเอาแต่ใจและอารมณ์ ความต้องการของตนเองนะคะ มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ฉลาดรอบรู้ในทุกเรื่องนะคะ พลังงานของเขา เขาค่อนข้างหยิ่งทะนง หยิ่งทะนงไม่ยอม ก้มหัวให้ใครนะคะ เป็นคนเก่งที่มีความสามารถ มี มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำสัมผัสที่หกนะคะ อืม การงานเขา เอ่อ ประสบความสำเร็จงานเขา เอ่อ งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีจินตนาการสูงนะคะ สามถ้วยก็ความรักโดดเด่นอยู่แล้วนะคะ เขาอยากทำอะไรสักอย่างนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่าง การเจริญเติบโตความคิดสร้างสรรค์มีเสน่ห์ในในวงสังคมเขาอยู่แล้วนะคะ ถ้าเขามีกิจการการงานเป็นของตัวตัวเองก็นักเดินทางอย่างนี้ค่ะ เขาแสวงหาความเจริญรุ่งเรืองเขานะคะ เขาพบความสำเร็จ เขามีเสน่ห์ในสังคมเขาอยู่แล้วนะคะ เก้า เก้าถ้วยออกมาบ่งบอกตัวตนของเขานะคะมีดี แล้วมั่นใจในตนเองค่อนข้างมีอีโก้มีเจ้าชู้ด้วยนะคะความสุขสมหวังในชีวิตรักได้พบเพื่อนฝูงมีความอุดมสมบูรณ์ในการกินอยู่อาศัยนะคะ เขาเห็นความรักเป็นสิ่งที่ดีนะคะความความสมบูรณ์ของครอบครัวการเลี้ยงฉลองข่าวดีการแต่งงานมีบุตร และงานมงคล เอ่อ พลังงานวันนี้เขาแบบคิด จินตนาการชอบจินตนาการเพ้อฝันถึงอนาคตคุณกับเขานะคะ อยากแต่งงานกับคุณอยาก มีคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ The World คือแบบว่า เขาอยากให้คุณกับเขาหันหน้าเข้าหากันแล้วก็ปรึกษากันไว้ว่าอยู่ด้วยกันแบบว่า ให้แบบว่าเข้าใจกันอย่างนี้นะคะเข้าใจเขาอย่างนี้นะคะ เนี่ย เขา The World ขยายด้วย เก้าดาบเครียดวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับกลางคืนนะคะ อ่าเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับปวดหัว สะสมปัญหา เขาไม่ปล่อยวางในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาไม่รู้จะเอายังไงดีเดินหน้าหรือถอยหลัง ระวัง อาจระวังเขาถ้าเขาเครียดมากๆนะคะไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะไหนจะเรื่องงานอาจเขาจะล้ม ป่วยได้นะคะ หรือเขาจะมีคนครอบครัวในครอบครัวเขาอาจจะล้มป่วย ค่อนข้างจะมองโลกในแง่ลบนะคะช่วงนี้นะคะเขาเพราะว่าเขาแบบว่าคิดถึงคุณมากนะคะ เขาเอ่อถ้าหกไม้เท้าเก้าถ้วยขยายด้วยหกไม้เท้าคือ เอ่อ เป็นคนเจ้าชู้ มากนะคะมีรักได้หลายคนมีเสน่ห์ในเพศตรงข้ามและมักชอบคนที่มีเจ้าของมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เนี่ย อดีตที่ผ่านมาเขาแบบว่าเป็น เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเลี้ยงเดี่ยวเนาะเขาเขาอยากทำอะไรก็ได้เนาะเขาเขามีอิสระ เอ่อเป็นไปหลั่นล้ากับไปไหนมาไหนก็ได้อย่างนี้นะคะเวลาเขาเป็นคนรับผิดชอบในหน้าที่การงานนะคะ จนประสบความสำเร็จแล้วล่ะค่ะหกไม้เท้าขึ้นมา มีการก้าวหน้าทางด้านการงานนะคะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะงานเขาเกี่ยวกับข้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะอัศวินถือเหรียญแล้วก็ เนี่ยอยากติดต่อสื่อสารมาแบบรักคุณจนล้นใจแล้วนะคะงานเขาประสบความสำเร็จนะคะ หกไม้เท้าแบบว่าคำพูดคำจา อ่า สำเร็จมาสูงมากนะคะ ถูกโฉลกงานราชการนะคะ งานต่างประเทศความรักครอบครัวสดใส รางวัลจากเขาที่ทำ ที่เขาได้ลงมือลงแรงทำนะคะ หรือคุณก็ได้นะคะ เขาภาคเพียรพยายามจนจนเขาพบความสำเร็จได้ชัยชนะผลตอบแทนนะคะ เนี่ย แล้วหนึ่งถ้วยออกมาข้อความรักครอบครัว ความหวังโอกาส การเริ่มต้นใหม่นะคะ เนี่ยเดทเดท เดทที่จะเปลี่ยนแปลงถ้าความสัมพันธ์ที่ลับๆซ่อนๆ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนรู้กันแค่สองคน หรือที่เงียบๆกันไปนะคะ ไม่ขาดการติดต่อสื่อสารนั่นแหละค่ะ เขาไปคิดทบทวนแล้วนะคะ เขาอยากจะ เริ่มต้นใหม่ให้มันดีกว่าเดิมนะคะ เขาอึดอัด เขาเครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ เขาอยากพ้น สภาพที่ว่าตึงเครียดระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณกับเขานิ่งกันมากนะคะ นิ่งแบบว่าขาดการติดต่อสื่อสารนะคะ ไม่รู้จะเอายังไงดีนั่นแหละค่ะ เขาอยากจะจบปัญหาแบบความนิ่งเฉยแบบ กันและกันอย่างนี้นะคะ หันหน้าเข้าหากันแล้วก็แก้ไขปัญหาไปพร้อมกันนะคะ เขาไม่เขาไม่รู้ว่าคุณ อารมณ์ไหนช่วงนี้นะคุณ ยังอยาก มีเขาอยู่ไหมหรือคุณตัดจบเข้าไปแล้วอย่างนี้นะคะ เขายังกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะ แต่เขาจะลุยเดินหน้าต่อไป เขาแบบว่า อยู่แบบสภาพแบบตึงเครียด นอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับกลางคืนก็ตื่นมาละเมอเผลอเพ้อถึงคุณนะคะ เนี่ยเขาประสบความสำเร็จ เขามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขาดอย่างเดียวคืออีกหนึ่งถ้วยมาเติมเต็มนะคะ คุณก็เหมือนกันเนี่ยเขาเก้าถ้วยแล้วก็ขยายด้วย หนึ่งถ้วย คุณก็เติมเต็มเขานะคะ คุณเป็น คนที่มาเติมเต็มเขาเขาเลือกคุณแล้วล่ะค่ะ เขาจินตนาการวาดฝันอยากมีคุณ เป็นคู่ชีวิต เนี่ยเขายังรักคุณจนล้นใจหนึ่งถ้วยนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ความรักความรู้สึกความสมหวังความสุขในครอบครัวการ การเฉลิมฉลองการสังสรรค์โอกาสดีๆนะคะ เขาค่อนข้างได้หนึ่งถ้วยความอ่อนหวานอ่อนไหวอ่อนโยนใจใจเย็นใจดีใจบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แล้วนะคะผู้คนอยู่แล้วค่ะ ไม่บางทีบางครั้งเขาก็ไม่เด็ดเดี่ยวนะคะ เรื่องความรักนี่แหละค่ะ อ่าอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะ ปรับตัวแต่เขาปรับตัวเก่งนะคะ ถ้าได้หนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี่ยเขารักคุณนั่นแหละค่ะ แล้วก็สี่เหรียญยังยึดติด กับคุณแต่นิ่ง เกิดอาการหึงหวงแอบสืบแอบส่อง แต่การเงินเขา มั่นคงนะคะ เขากลัวสูญเสียคุณไปนะคะ เกิดอาการหึงหวง ยังหวงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแบบว่า ไม่ยอมปล่อยอ่ะ กลัวเสียคุณไป แต่ก็นิ่งนะคะ นิ่งแบบว่า อาจเขาจะไม่สบายหรือเปล่าคะ การเจ็บป่วยสี่ดาบออกมา เหนื่อยกายเหนื่อยใจ ความรักไม่รุ่ง อืม หรือการเงินก็ได้นะคะ เขาแบบว่า อ่า ไม่อยากรับรู้อะไรแล้วนะคะช่วงนี้ หรือคุณก็ได้นะคะ คือการหยุดนิ่ง นิ่งไม่อยากรับรู้อะไร อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เกิด เป็นไปนะคะ หยุดนิ่งกับปัญหาที่เข้ามานะคะ อืม แสดงว่าเขาแบบว่า พยายามทบทวน กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคิดอยู่วางแผนอยู่ว่าจะทำยังไงต่อไปนะคะ แต่เดทเขาอยากจบปัญหาแบบเก่าๆเดิมๆคาราคาซังที่คุณมีกับเขา กันอยู่นะคะ คุณนิ่ง คุณก็ไม่นิ่งเหมือนกันนะคะ คุณมีจุดยืนของตนเอง มี มี อืม เก๋มองว่าต่างคนต่างแบบว่า มีความรู้สึกดีๆแต่ต่อกัน แต่ แต่คุณนิ่งกว่าเขานะคะ ไพ่สี่ดาบออกมานิ่งต่างคนต่างนิ่ง แล้วก็เป็น แล้วมี มีเสน่ห์ด้วยนะคะ ไพ่ ไพ่มีเสน่ห์ออกมาสองใบ อ่า เขาอยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามาหาเขานะคะ เพราะว่า เขารูปร่าง สวยหล่อ มี มีแรงดึงดูดนะคะ มีแรงดึงดูดเข้าหาเขานะคะ แล้วอนาคตใกล้ๆคุณกับเขาตกลงยังไง ทำไมคุณกับเขานิ่งกันจัง ตกลง ยังไง ขอไพ่ดู ออกมาแม่นๆนะคะ The Sun โอ้ย ไพ่ชนะอุปสรรค ไพ่แบบว่าคุณกับเขานะคะ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ เพราะว่าเขา เขาวางแผนอะไรสักอย่างนะคะ มาพร้อมทั้ง The Sun เลยนะคะ คือ The Sun เอ่อ เทพแห่งความแสงสว่าง ความเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะ ต่อไปเขาก็จะกล้าแสดงออก เขาจิตใจดีมีเมตตาคุณก็เหมือนกันนะชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ The Sun ออกมาคือเป็นข่าวดีนะคะ อืมไพ่ชนะอุปสรรคมีความเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงเกียรติยศมีลาภลอยความสัมพันธ์ที่มี คุณกับเขานะคะที่เงียบๆกันไปนิ่งกันไปไม่ชัดเจนนะคะจะจะกลับมาให้ความชัดเจนแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปเขาตัดสินใจแล้วนะคะถ้าเดอะซันออกมาชนะปัญหาอุปสรรคทุกๆด้านนะคะ อืม อ่าชนะอุปสรรคสิ่งดีๆกำลังเข้ามานะคะเรื่องที่กังวลที่เขากังวลใจที่คุณเงียบกันไปขาดการติดต่อนะคะเขาคิดทบทวนแล้วทบทวนอีกเดทนะคะ แล้วเขาเมื่อก่อนอาจเขาจะเชื่อมั่นในตนเอง แบบว่ามีดีทุกอย่างนะคะคือมีแต่คนเข้าหาเขาค่อนข้างมีอีโก้ด้วยนะคะ แล้วอ่า อดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะทำไมเขาต้องมาง้อแต่คุณ คุณก็ต้องง้อเขา มั่งอย่างนี้นะคะความคิดของเขาเขาค่อนข้างจะแบบว่านอยๆแบบน้อยใจนะคะ เขาไม่เข้าใจความรู้สึกเขาเหมือนกันทำไม เขาไม่ ทั้งๆที่เขาไม่เคยง้อใคร มีแต่คนเข้าหาเขาแบบเขาอยากได้อะไรเขาก็ต้องได้ ถึงเขาอยู่เฉยๆก็มีคนเสนอให้เขาเองอย่างนี้นะคะแต่กับคุณทำไม มีอิทธิพลต่อใจเขาแล้วเขาก็ง้อคุณทุกครั้งนะคะพลังงานวันนี้นะคะเขายอมคุณนะคะ เดอะซัน เขาไม่กลัวอีกแล้วนะคะเดอะซันเมื่อก่อนอาจจะแบบว่ามีตัวตน มีอีโก้มากแต่ คุณทำให้เขาซอฟต์ๆลงแล้วนะคะ เรื่องกังวล ใจกำลังผ่านพ้นไปนะคะมีความสมดุลพบความสำเร็จความก้าวหน้าความสดใสนะคะ อืม ความสำเร็จง่ายดายมากขึ้นเนี่ยมีชื่อเสียงในวงสังคมเขาและคุณก็ได้นะคะมีคนรู้จักมากมายนะคะ อืมสุขภาพร่างกายแข็งแรงคนที่มีคู่นะรักกันดีอยู่แล้วนะคะอันนี้เฉพาะประเด็นที่แบบว่าคนที่เงียบกันไปขาดการติดต่อแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเพราะว่าราชินีพระจันทร์ออกมา ขออนุญาตดู คุณกับเขาอนาคต เดอะซันออกมาเก๋ก็ไม่อยากจะขยายเยอะหรอกค่ะเพราะว่าไพ่ดีอยู่แล้วนะคะ ลองติดต่อสื่อสารเข้าไปก็ได้นะคะ ถ้าอาจเขาจะไม่สบายจริงๆนะเพราะว่าเขาคิดวิตกกังวลเรื่องคุณเพราะ กลัวคุณไม่เอาเขานะคะเขาเขารักคุณหลงคุณมากนะคะกอด ยังกอดรัดความรู้สึก ไม่อยากปล่อยวางไม่อยากจะ อ่าเสียคุณไปอย่างนี้นะคะลองลองติดต่อสื่อสารไปก็ได้นะคะความรักถามความรู้สึกของคุณถามใจคุณดูว่า อ่า ไม่ถ้าความรู้สึกดีๆต่อกันความรักรักกัน อ่าคนสองคนรักกันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกไม่มีใครชนะไม่มีใครแพ้นะคะว่าเก๋ว่านะคะพลังงานลองติดต่อสื่อสารเข้าไปนะคะ เขาอาจจะรอคอยการติดต่อสื่อสารคุณอยู่นะคะ เรามาดูพลังงานคุณ กับเขา เดอะซันออกมาแล้วเก๋ก็พอใจแล้วล่ะ เนี่ยเขายัง ถึงจะมีอุปสรรคยากลำบากแค่ไหนเขาก็จะพยายามเอื้อม เอื้อมดวงดาว เอื้อม อ่า อ่า ไฟหลอดนี้ เอื้อมแบบว่าของขวัญ ไม่ว่าเขาจะเจอแบบว่า คู่แข่งมากมายแค่ไหนเขาจะพยายามต่อสู้ เอาชนะใจคุณให้ได้ แล้วก็ให้เอาคุณมาอยู่ เป็นคู่ชีวิตให้ได้นะคะ เขา เขาก็ประสบความสำเร็จนะคะ เขาตะเกียกตะกายเอาดวงไฟดวงนี้นะคะ เขากำลังเอื้อมถึงแล้วนะคะ แค่ขอให้เขาแบบว่า อ่า เดอะซันออกมายังไงเขาก็ต่อสู้ การแข่งขัน อืม อืม เขายังมีความขัดแย้งวุ่นวายในใจเขาแล้วก็องค์กรเขาก็ได้นะคะ นั่นแหละ แต่ แต่ไพ่ใบนี้บอกบ่งบอกว่าถึง อ่า ถึงจะมีคู่แข่งคนมากีบคุณ เขาก็ไม่ยอมแพ้อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขานะคะนะคะที่ยืนแบบว่ากำลังจะเอื้อมหลอด อ่า โคมไฟหรือไฟได้แล้วนะคะ หรือดวงดาวได้แล้วนะคะ คือ อืม ขอห้ามใบนะคะ คุณกับเขา ตกลงยังไงคุณกับเขา เนี่ยค่ะ เด็กถือถ้วย อ่า การเริ่มต้นใหม่นะคะ ทางด้านอารมณ์นะคะ ความรู้สึกความสัมพันธ์ มีจิตใจอ่อนโยน ว่านอนสอนง่ายอยู่แล้วนะคะ อ่า ช่างฝันน่ารัก ช่างเหงาจึงทำให้รักคนอื่นได้ง่ายนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่แล้วนะคะ คุณกับเขานะคะ เขารักคุณล่ะค่ะ ว่านอนสอนง่ายนะคะ เขา ถ้าเขากลับมาครั้งนี้ คุณอยากแบบว่ามีอิทธิพลต่อเขามากนะคะ อืม รักคุณจนแบบว่าจินตนาการแบบว่า เห็นไหมคะ รูปหัวใจ แบบนั่งแบบจินตนาการอยาก อ่า อยากปรับเปลี่ยนแบบว่า ถ้าสมมุติว่าเขา ถ้าสมมุติว่าค่อนข้างเขาแบบว่าเก้า เก้าถ้วยคือว่ามั่นใจในตนเอง เขาจะพยายามซอฟๆตนเองแล้วก็ จะเข้าถึงคุณให้ได้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าปรับตัวเข้าหาคุณนะคะ เพราะว่าคุณ อืม คุณก็เหมือนแสงสว่างเหมือนเดอะซันแล้วนะคะ ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเมื่อเจอคุณก็ได้นะคะ คือว่า คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถึงเขาอาจจะมีพร้อมทุกอย่าง แต่เขาก็ รอคอยหาแบบว่าถ้วยอีกใบหนึ่งมาเติมเต็มก็คุณนั่นแหละค่ะ เพราะว่า เขารอแบบคนที่ใช่ คือว่า เขาเห็นคุณเขาก็รู้สึกดีๆรักคุณตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ออกมาย้ำอีกนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาก็ยังคิดถึงกันเนี่ยนอนไม่หลับเครียดวิตกกังวลนะคะ ระวังไม่สบายนะคะ คุณเก่งคุณสามารถเคลียร์ปัญหาได้อยู่แล้วนะคะ พยายามดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็พักผ่อน มีอะไรไม่อย่างที่เก๋บอกว่านะคะ ไม่มีใครผิดใครถูก ไม่มีใครชนะใครแพ้ความรักนะคะ ถ้าเขาติดต่อคุณมาเขาก็จะยก ระดับจิตของเขาขึ้น ถ้าคุณติดต่อเข้าไปคุณก็จะได้ได้บุญแล้วก็ยกระดับจิตของคุณขึ้นอีกนะคะ เนี่ยเด็กถือเหรียญ อยากจะ มอบสิ่งดีๆ เขาความรู้สึกเขาดีต่อคุณมากนะคะ เนี่ย ราชินีถ้วย ความรู้สึกเขาดีมากนะคะ เขาอยากจะเติมเต็มให้คุณ เขาอยากเขาแบบ เขาอยากจะช่วยเหลือคุณทุกทุกอย่างนะคะ ที่เขาเงียบๆไปหายไปนะคะ เขาอยาก เขายังไงเขาก็ ไม่ปล่อยคุณละค่ะ เพราะสี่เหรียญก็ยังยึดติดกับคุณอยู่นะคะ เด็กถือเหรียญก็ อืม เขา เขาได้รับข่าวดีทั้งด้านการเงินเขาอยู่แล้วนะ มีโอกาส หารายได้เพิ่มเติมขึ้นนะคะ มี มีความเติบโตฐานะการเงินของเขามั่นคงอยู่แล้วนะคะ ในอนาคตนะคะ เขาเป็นคนเก่งนะคะ เขาเป็นคนที่กระยะกตัญญูนะคะ ให้คุณพ่อแม่ เขาทะเยอทะยานทะนงสร้างตัวได้รวดเร็วนะคะ เพราะว่าหนึ่งเหรียญออกมานะคะ เนี่ยความเป็นตัวตนของเขาแบบว่าค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ อ่า หน้าที่การงานที่แบบว่า เป็นมีกิจการเป็นของตัวเองแล้วก็จนแบบว่ามีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ใต้สำรับคุณกับเขาก็ราชินี ราชินีถ้วย อ่า เป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่าเป็นคนที่ดีมีเมตตานะคะ จิตใจโอบอ้อมอารีอ่อนไหวง่ายผู้หญิงที่เป็นแม่ศรีเรือนให้ครอบให้ ให้ครอบครัวนะคะรักความอบอุ่นกับครอบครัวให้ความอบอุ่นกับครอบครัวเป็นหลักนะคะ มีสิ่ง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเป็นแม่เป็นพ่อที่สมสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ เนี่ย แล้วนี่ก็ The World อีก อืม ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ